สวัสดีครับพี่น้องชาวบ้านนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสนะครับมาเยือน เอ่อโกดังว่าวของบ่าวเจ๋งแห่งจังหวัดอุบลราชธานีนะครับครับเดี๋ยว เข้ามาดูข้างในกันครับ นี่ก็เป็น ว่าวของบ่าวเจ๋งครับจุฬานะครับโหใหญ่มากครับ นี่ก็เป็นสองห้องนะครับ แล้วก็ ครับ ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ที่จะทำว่าวให้ ส่งให้ทางลูกค้านะครับ นี่ครับ นี่เป็น ขุมสมบัติของ บ่าวเจ๋งนะครับ นี่ก็เป็นก้านลานนะครับ ก้านลานครับเนี่ยเนี่ย นี่ก็มีแต่ก้านก้านลานนะครับ ก็ หวายนะครับ ไว้ทำสนูนะครับ แล้วก็ใบพลาสติกนะครับ นี่ครับลาน ก้านลานสวยๆนะครับ สวยงามมากครับ นี่ก็เป็นว่าว ที่ จะรอแก้มาส่งให้ลูกค้าใหม่นะครับ ที่ทำบ่าวเจ๋งนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่นะครับ ขนาดเมตรหกสิบนะครับเนี่ย สวยเลยครับ
ในห้องน้ำบัตร
โอ้ตรงไป นะครับ เจอเจ้าของว่าวนะครับนี่
สวัสดีครับ
เนาะสวัสดีครับเนี่ยของบ่าวเจ๋งนะครับ นี่ครับ เชือกสายพานนะครับ ใครสนใจก็สั่ง กับบ่าวเจ๋งได้ครับผมนี่ สายพานขนาดไหนครับนี่
สามจุดห้ามิลดิ
โอ้สามจุดห้ามิลนะครับ
หนักไหมของพี่ถ้าเรียนหนักเนาะ
โอ้ได้ได้สบายครับเนี่ย
พอดีไหมว่าพี่สามเมตร
ได้ได้
แต่เชือกตัวนี้เชือกดีเลย
ว่าวใหญ่ได้สบายเลยครับเนี่ยสามจุดห้า
สามจุดห้ามิลสามจุดห้ามิลนะพี่เนาะ
อืม ครับสามจุดห้า
ตัวนี้สามมิล
อืม นี่โอเคครับ เชือกสายพานนี่ก็ ขนาดหนึ่งจุด สองมิลนะครับ ตัวนี้สองมิล นะครับ ครับพื้นที่ทำงานของ บ่าวเจ๋งนะครับ เป็น ที่ติดว่าวนะครับ ครับอุปกรณ์ ไม้นะครับนี่ครับ การลานก็ใช้ไปเยอะแล้วเนาะ
ก็ลางนะเก็บก็ดี
อ๋อ
เอาไว้ทำอกกลาง
อ๋อนี่ไปทำอกกลางนะครับ
ก้านลานตัวนี้เอาไว้ทำอกกลาง
การลาน
ครับดีๆแต่พวกนี้
อืม
พวกนี้ทำไม่ได้นี่พวกนี้ได้นี่พวกนี้ทำปีกได้
อ๋อ อ๋อ
พวกอันอันนี้เราทำอกกลางไงพี่ประมาณนี้ มันเป็นก้านลานที่แบบเขาตัดมาเขาทิ้งมันมันถูกถูกน้ำ
ครับ อ๋อ
มันเป็นคนละชุดพวกนี้ชุดปลาจีนนี่ ชุดปลาจีนนี่ดี
อ๋อนี่ที่ที่บอกที่บอกไว้ใช่ไหมครับนี่มาจากปลาจีนอ๋อ
นี่ชุดปลาจีน เกรดเอ
เหนียวเลยครับเนี่ยสวยสวยไม้ลานไม้ลานต่างกันจริงครับระหว่าง ไม้ดีเนาะ
เพราะว่าปีหน้าจะทำไม้ลานเนาะ
อ๋อ
มีไม้ข้ามปีของพวกนี้
ครับ เดี๋ยวว่าจะลองทำก้านลานสักตัวหนึ่งเหมือนกันสามเมตร
มีไม้พวกดีๆคัดมาไว้ฝั่งนี้หมดแล้ว
อ๋อ
ดีๆหน่อย แข็ง
หลายวันเนาะกว่าจะเสร็จตัวหนึ่งเนาะก้านลาน
วันเดียวก็เสร็จแล้ว
โอ้วันเดียวก็เสร็จนะ สุดยอดครับอุตสาหะนะครับทำ บอกเลยนะครับทำว่าวไม่ใช่ง่ายๆนะครับบางทีจะว่า แพงนะครับก็ต้องมาลองทำมันจะจะรู้นะครับว่า กว่าจะได้แต่ละตัวนะครับมันต้องใช้ ใช้เวลาในการเหลานะครับ เทียมเนี่ย ครับ อันนี้ก็ ทีมงานนะครับ ที่ เอาว่าวมา ร่วมแข่งขันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่ครับ มาถึง โกดังว่าวของบ่าวเจ๋งนะครับ โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดให้กำลังใจด้วยนะครับช่อง YouTube ช่องเนียนัทบุรีรัมย์ สวัสดีครับผมขอบคุณครับ